กลับมานะครับในช่วงนี้นะครับคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่งเข้ามาที่ Facebook นะครับคำถามที่เฉพาะเจาะจงหรือมันเป็นเรื่องที่มันมีอะไรที่มันเป็นความลับจริงๆก็ส่งเข้ามาใน inbox นะฮะในกล่องข้อความนะครับท่านนี้ก็ส่งมาเป็นคุณผู้หญิงนะคะสวัสดียามดึกค่ะหนูมีเรื่องเมาส์และปรึกษาท่านทั้งสองคืออยากรู้จิตใจคนที่มีความเชื่อเรื่องดวงชะตาและฤกษ์ยามเขากำลังคิดอะไรอยู่คะคือเจ้านายหนูคงเรียกว่าบ้าเรื่องพวกนี้ได้แล้วเพราะรู้สึกอาการหนัก บางวันไม่ยอมเซ็นเช็คไม่เซ็นเอกสารเลยเพราะบอกว่าวันนี้ฤกษ์ไม่ดีหนูจะบ้าตายบางทีก็บอกพนักงานว่าห้ามใส่เสื้อสีนั้นวันนู้นวันนี้บ้างอะไรบ้างรับคนเข้าทำงานก็ดูโง่เฮงคือแกเอาทุกศาสตร์ทุกวิชาบางทีกว่าจะรับพนักงานได้นานมากเพราะโง่เฮงไม่ผ่าน งานก็ล้นมือกันไปถ้าหนูมีที่ทำงานดีกว่านี้หนูไปแล้วแต่พอดีหนูยังไม่มีค่ะ พอดีโง่เฮงถูกโฉลกกับเจ้านายหรือเปล่าไม่รู้เลยอยู่กันมาได้พักหนึ่งแล้วอย่าอ่านชื่อออกอากาศเด็ดขาดขอเสื้อยิ่งถกกนกซักสีน้ำทะเลเบอร์ เอ็ม อาจารย์ฮะ อาจารย์เอา
รอเลิกตอบ
โอ้โหมุกนี้
จะยังไม่ถึงเวลาตอบเข้าใจไหมรอเลิก
นี่ประชดเขาใช่ไหมเนี่ยประชดเขา
เน้นก็ไม่รู้สิคะว่าคุณคิดเยอะไปหรือคุณได้เจ้านายไม่เต็มบาทเน้นก็ไม่รู้ค่ะมันเยอะไปอะค่ะที่เอ่ยมาในทั้งหมดมันเยอะไป
ไม่ก็คือเขาเอ่ยตามที่เขาเจอมาเจ้านายก็ทำจริงๆ
ถ้าเขาทำจริงๆเดียนก็ว่าคุณรีบย้ายบริษัทเถอะค่ะอีเจ้านายนี้บ้าไปแล้วล่ะค่ะมากไปคืออะไรก็ตามที่มันพอดีพอดีเดียนว่าดูงดงามค่ะยังดูเป็นคนมีหลักการอย่างเช่นนะคะจะเปิดบริษัทนะคะดูเลิกเออมีพราหมณ์มาทำพิธีมีพระมาเจิม
อ่า
หรือตามศาสนาอื่นอาจจะมีอธิษฐานร่วมกันเชิญศิษยาภิบาลมาอะไรต่างเออมันดูรู้สึกมันเป็นกำลังใจเป็นขวัญแสดงออกซึ่งความพร้อมเพรียงกันมันเป็นกำลังใจในการทำงานค่ะเขาเรียกจิตวิทยาหมู่เลี้ยนชอบค่ะ
อืม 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 อ่า
นะคะแต่ถ้าเกิดมันเยอะเกินไปจะออกจากบ้านกับก้าวขาไหนวันนี้จะเซ็นเช็คเวลาไหนดีอันนี้เรียกว่าเยอะไปอันนี้มันคงจะเรื่องเยอะค่ะอีนี่คงไม่อยากทำงานค่ะหาเรื่อง
แต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เคยได้ยินข่าวใช่ไหมบริษัทใหญ่ๆในเมืองไทยบางบริษัทเนี่ย
เขาดูโง่เฮง
ก็นั่นไง
นี่จดหมายเขียนมาเขาก็ดูเลยนะลายมือเป็นแบบไหนเอียงหน้าเอียงหลัง ลงชื่อลายเซ็นยาวสั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาดูหมด
ไม่แล้วเขาเอาวันเดือนปีเกิดของคนที่มาสมัครงานเนี่ยเอ่อมาผูกกับเอ่อดวงของวันเดือนปีเกิดของเจ้านายแล้วก็
งั้นจะเข้าทำงานก็รู้ก่อนเจ้านายเกิดวันที่อะไรแล้วก็ปลอมวันเดือนปีที่มันตรงกับอีเจ้านาย
<laughs>
ส่งจดหมายเข้าไปเลยค่ะ
เออแล้วก็เขาจะมีสินแสเนี่ย มาเป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายบุคคลมาดูเลยมานั่งคู่อยู่กับตอนสัมภาษณ์เลยแล้วก็ดูพนักงานคนนี้ดูโง่เฮง
ใช่ค่ะ เดียนเดียนก็ไม่อยากจะแบบนั้นนะคะแต่เดียนก็มีความรู้สึกว่าบางครั้งหลักการของสินแสบางคนเขาก็ดูน่าเชื่อถือนะคะอย่างเช่นคนนี้ตำแหน่งถ้าหาเงินใช่ไหมคะเอาคนพูดเก่งยิ้มแย้มแจ่มใสนะ
เออ เออใช่ใช่
ต้องไม่คิ้วตกนะคะต้องนั่นแล้วนั่งมุมนี้คือมุมเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ย
เออ เขามีศาสตร์ที่น่าเชื่อถืออ่ะใช่ไหม
ก็เขามีวิชาการเขามีหลักการของเขาแต่เราไม่เข้าใจเขาเขาพูดอะไรมาเราก็บางคนไม่เชื่อเพราะอะไรไม่เคยรู้เรื่องนี้ไงคะ
อืม อืม ก็พอดีคุณผู้หญิงคนนี้ยกตัวอย่างมาว่าเนี่ยจะรับพนักงานใหม่ก็ดูโง่เฮงจนแบบไม่ได้รับสักทีคนที่ทำอยู่ก็งานล้นมือกันไปบริษัทแบบนี้มีอยู่นะและไม่ใช่มีอยู่บริษัทสองบริษัทมีอยู่เยอะด้วย
เดียนว่าคุณก้มหน้าก้มตาทำงานเถอะค่ะเพราะถ้าคุณวุ่นวายมากกับเจ้านายนะคะเดี๋ยวสินแสจะเดินมาบอกว่าให้ปลดคุณค่ะ
อืม <laughs> อาจารย์เวลารับพนักงานเข้ามาในโรงเรียนก็ดีในบริษัทก็ดีเนี่ยดูเรื่องแบบนี้ไหม
เดียนสัมภาษณ์ค่ะแต่เดียนไม่ถึงกับดูเรื่องนี้แต่เดียนดูวิธีการพูดจาถ้าเขามาถึงเสร็จแล้วสัมภาษณ์เขาก็ ค่ะ อย่างเงี้ยเดียนไม่เอาค่ะเหมือนกระสือมาสมัครงานเดียนไม่เอาก้มหน้าก้มตาไม่สู้ตาคนเดียนไม่เอาค่ะ
อาจารย์แนะนำหน่อย
แล้วเวลาเขียนเขินอะไรแบบนี้เดียนจะดูค่ะ
อาจารย์ก็คืออาจารย์เน้นเรื่องของบุคลิกภาพไม่เน้นเรื่องของโง่เฮงแต่ผมเคยมีใครในนี้นะพูดนะบอกว่าเฮ้ย
ใช่ค่ะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์แกเชื่อเรื่องโง่เฮงมากๆนะแกแบบรักษาหุ่นของแกเนี่ยแกบอกว่าถ้าแกผอมแล้วเนี่ยโง่เฮงแกจะไม่ดีฉะนั้นเนี่ยอย่าหวังว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะผอมในชาตินี้ บางคนเนี่ยในออฟฟิศนี้เคยมีน้ำหนักเนี่ยแล้วผอมเนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปยังบอกเลยดูซิไม่มีสง่าราศีเลยลิเธอเดี๋ยวนี้เธออย่างงู้นอย่างนี้ จริงไหมอาจารย์ที่เขาเมาส์กันอันนี้เขาเมาส์กัน
ก็จริง
นั่น ก็เชื่อสิ
โต๊ะแตก
ก็เชื่อเรื่องโง่เฮงกันสิ
ถ้าเชื่อ
ทุกวันนี้ผอมได้แต่ไม่หอม
เรื่องอะไรจะต้องผอมล่ะ
เพราะผอมแล้วจะเป็นยังไง
มันโตตามฐานะมีอะไรไหม
ผอมแล้วกลัวโง่เฮงไม่ดีใช่ไหม
ถูกต้องค่ะเงินมันจะเข้าตัวน้อย
นี่จริงๆเนี่ยไปฟังมาจากไหน
ก็ฉันเจอกับตัวฉันเองทำไมฉันต้องฟังกับคนอื่นล่ะ
ผอม
พอฉันน้ำหนักลดทีไรนะทุกทีเลยงานฉันน้อย
นี่ฮะฉะนั้นคุณที่ถามมาเนี่ยถามตรงตัวแล้วแหละฮะนี่แหละตัวแม่เลย
เดียน
นี่เชื่อเรื่องโง่เฮงตัวแม่เลย
เดียนคิดอย่างนี้นะคะโง่เฮงหรืออะไรก็ตามเอาที่คุณสบายใจค่ะเดียนสรุปค่ะ
เอาละฮะอ่ะคืนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่สุดแล้ว ที่ไปว่าเขาเนี่ยมีอยู่ในตัวเองหมดเลย
ก็ฉันไม่อยากผอมอ่ะ
<laughs> ผอมแล้วอด
แฟนฉันบอกเขาชอบตอนฉันยุยยุยอ่ะ